อ่ะอ่ะก่อนจะไปดูคลิปกัน ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom Cookie Run Open Wake และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับใครที่อยากจะเติมนะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ ถูกกว่าถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมายนะคะ ยิ่งเติมหลายแพ็คนะคะ ก็จะยิ่งได้รับนะคะ ราคาเหมาๆกันไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่หาร้านเติมเกมอยู่นะ สามารถเติมได้เลยนะคะ ที่ร้าน CookieLand Shop นะคะ เติมไวเติมถูกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ต้องร้าน CookieLand Shop เลยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะมาแนะนำทุกๆคนเนาะเกี่ยวกับตัวใหม่นะคะ หรือตัวน้องหอยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย meta หอยนะคะ ค่อนข้างที่จะมาแรงเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้นะคะเซฟจะแนะนำเนาะในส่วนของอารีนานะคะซีซั่นนี้เนาะว่าทีมไหนเนี่ยที่ดูเป็น meta บ้างนะคะ ทุกคนโดยเซฟจะแนะนำทั้งหมด ห้า ทีมด้วยกันนะคะ ที่ได้ใช้ไต่ในอารีนาในครั้งนี้นะคะ และทีมป้องกันอีกหนึ่งทีมนะคะ ที่ได้แนะนำเนาะอลองแนะนำให้ทุกคนได้ใช้ดูนะคะ ส่วนใครที่ต้องการรายละเอียดแต่ละทีมแบบว่ายิบย่อยอีกนะคะ เดี๋ยวเซฟจะทำสรุปของแต่ละทีมออกมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มดูทีมป้องกันกันก่อนเลยเนาะ ทีมป้องกันนะคะ จากที่เห็นเนี่ยเซฟคิดว่านะคะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่เราจะพอนะคะ ที่จะกันได้ถึงแม้ว่าจะมีกระดาษแดงบ้างนะคะ แล้วก็เราก็จะเน้นในส่วนของการแก้แค้นคืน นี่ค่ะ นี่จะมีบางทีนะคะ เริ่มใช้เวลเวทแล้วเนาะก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนเอาละค่ะ มาดูทีมป้องกันกันดีกว่านะคะ ทีมป้องกันเนี่ยจะใช้นะคะเป็นสองแท้งเนาะ แล้วก็เราปิดตัวกลางนะคะ กับตัวของเอ่อน้องดอกไฟไฟนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเดายากว่าเราเนี่ยใช้ตัวไหนนะคะ ท็อปปิ้งนะคะ ก็สำหรับ เอ่อตัวของไวเบอรี่เนาะ ก็เน้นในส่วนของลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ ล้วนๆเลยนะคะ ตัวของดาร์กโกโก้นะคะ ดาร์กโกโก้เนี่ยทำ cool time แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือก็จังหวะการใช้ skill ของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะพอดีนะคะ และเน้นในส่วนของลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้คิดว่าทำยากเกินไปนะคะ จะเน้นเป็นลดความเสียหายล้วนก่อนก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ แต่ timing มันอาจจะไม่เป๊ะมากนะคะ ขนาดนั้นนะ อีกตัวหนึ่งค่ะที่จะทำท็อปปิ้งยากนะคะก็คือ เอ แค ค่ะ เน้น cool time นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลดความเสียหายเป็น off long เป็นหลักนะคะ เอ แค เนี่ยเป็นตัวที่ทำท็อปปิ้งไว้ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าแต่ละด่านแต่ละสไตล์นะคะ ใช้ค่อนข้างที่จะต่างกัน ลงด่านก็จะใช้แบบที่หนึ่งนะคะ ตีมังกรกิวจะใช้แบบที่สามนะคะ ทุกคนมันก็เลยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ ต่อมาค่ะตัวของคุณอหอยนางรมนะคะ หอยนางรมเนี่ยจะใช้เป็น cool time สองเม็ดแล้วก็ลดความเสียหายสามเม็ดก็ได้นะคะ น่าจะทำง่ายกว่านะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นท็อปปิ้งที่ทำค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้าจะเป็นลดความเสียหายทั้งเขาเรียกไงสี่เม็ดเนาะ แล้วก็ cool time หนึ่งเม็ดนะคะ แนะนำเป็น cool time สองเนาะ ลดความเสียหายสามก็ได้ค่ะ น่าจะทำง่ายกว่าสำหรับทุกๆคนนะคะเน้น off long นะ ลดความเสียหายเป็นหลักด้วยค่ะ แต่เน้น cool time มากกว่านะคะ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็น cool time ที่พอดีสำหรับการ summon สามตัวค่ะ แต่ถ้าใครอยากสี่ตัวนะคะ ต้องแบบทำ ยี่สิบสี่จุดสี่ เลยนะคะ เอาละค่ะ น้องแกะของเรานะคะ ก็เป็น cool time ล้วนเหมือนเดิม เน้น cool time เยอะๆ off long ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ลดความเสียหายเนาะ cool time ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ จะทำให้น้องเนี่ย summon ไวและก็ฮิวทันค่ะ ทีมนี้นะคะจะตั้งปิดเนาะเป็น เอ แค กับแกะไว้นะคะ เพื่อให้เราทีมเนี่ยยากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็ทีมตั้งรับนะคะ ก็จะเป็นทีมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูทีมโจมตีกันดีกว่าค่ะ ทีม arena นะคะที่ใช้เนี่ยก็ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด ห้า ทีมด้วยกันนะคะทุกคน แล้วก็แต่ละทีมเนี่ยมันก็จะชนะทางบางทีมนะคะ แต่จะแนะนำทุกคนว่าให้เลือกปั้นนะคะ แค่ สาม ทีมหรือ หนึ่ง ทีมก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยเลี่ยงๆตีนะคะ ทีมแรกเนี่ยคือทีมที่แบบว่า คิดค้นขึ้นมาเองนะทุกคนนะคะ เออจากที่แบบได้จากไกด์นี้มาบางส่วนเนาะ แล้วก็เอามา adapt นะคะ เป็นทีมใหม่ที่แบบเออเราลองแล้วรู้สึกเราชอบนะคะ คือทีมของเวลเวทค่ะ และก็คุณหอยนะคะ and the Summon ทั้งหลายเนาะ ทีมนี้เนี่ยเอาไว้นะคะสำหรับตีทีมที่ไม่มีขนนกนะคะ หรือเป็นพวกใส่เขี้ยวใส่แว่นตานะคะ ขนนกบางทีมเราก็ชนะนะทุกคนนะคะ จะเน้นดึงพวกตัว support เนาะที่เป็น cool time ล้วนเนี่ย ดึงมาแล้วให้แบบหายให้ไวที่สุดนะคะทุกคนนะ แต่ตัว heal ของทีมเราเนี่ยก็ใช้ cool time เหมือนกันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดเราปิดฝั่งเขาไม่ได้นะคะ หรือปิด damage เขาไม่ทัน หรือตัวของไม้ฟักทองเอ่อตัวของหอยนางรมปิวก่อนนะคะ เราอาจจะแพ้ได้เนาะ แต่ถามว่าชนะทีมไหนเนี่ยค่อนข้างจะชนะหลากหลายทีมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเซฟสาธิตให้ดูนะคะหนึ่งครั้งเนาะว่า เอ้ย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
แสงสว่างแสงสว่างจงนำทาง แสงสแสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
แช่แข็งทุกสิ่ง
แสงสว่างจงนำทาง
เอาละค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะชนะได้นะคะ ถึงแม้ว่าอีกฝั่งนึงจะมีคนนกเนาะบางทีก็ดูนะคะว่าตัวด้านหลังเขาเนี่ยเป็นตัวอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถดึงมาละค่ะแล้วก็ตุยได้เลยเอาละค่ะเดี๋ยวมาดูกันในทีมที่สองกันเลยนะคะ ทีมที่สองเนี่ย summon นี้นะคะไว้ตบกับ summon กันเองเนาะหรือทุกคนเนี่ยที่จริงนะคะจะใช้เป็นทีมนี้ไปช่วยก็ได้เนาะทุกคนนะคะอันนี้เผื่อใครที่จะเล่นเป็น summon ล้วนนะคะ ก็ได้เช่นกันค่ะ เปลี่ยนนะคะจากเอ่อเวลเวทเนาะมาเป็นตัวของคลาชช็อกโกชิพนะคะแล้วก็เปลี่ยน damage เนาะตัวอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะดูนะ อันนี้เราใช้เป็น heal เดี่ยวนะคะ ทุกคนมาเป็นในส่วนของน้ำตาลหิมะได้ค่ะนะคะไอทีมนี้เนี่ยนะคะจะใช้ลดความเสียหายค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ท็อปปิ้งเนี่ยมันไม่ค่อย fix เรื่อง cool time เท่าไหร่ คาช็อกโกชิพในลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ น้ำตาลหิมะนะคะลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ ลดความเสียหายเป็นหลักอีกเช่นกันนะ แต่ทุกคนสังเกตไหมว่าลดความเสียหาย critical นะคะเซฟก็จะทำด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ นะคะ หอยเหมือนเดิมเลยค่ะ และน้องแกะคงเหมือนเดิมค่ะ ข้อเสียของทีมนี้นะคะ คือถ้าเจอทีมที่มีราชินีน้ำแข็งเนี่ยจะมีโอกาสแพ้ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าทุกคนไม่มั่นใจนะคะ สามารถใช้เป็นเวลเวทมาสู้ก่อนค่ะ ก็จะเป็นไวเบอรี่นะคะ บวกหมาเนาะเอาไว้ติดติดทีมนะคะ ที่เป็นตัวของครีมคอตเตจนะคะ หรือคุณหล่อของเราเนาะแต่ว่าระวังนะคะบางทีมเนี่ยจะใช้เป็นเพียวเวลานะคะ เพราะว่าดูนะทุกคนทีมเราจะไม่มีดาโกโก้ไว้คอยที่จะสลายโล่พลังชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระวังทีมนี้นะคะ เวลาเจอตัวฮิวเป็นเพียวนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะในการที่จะเออสลายโล่เขานะคะ หรือว่ายืนวัดกันไปเลยนะคะ เพราะว่าตัวของพาเฟ่เราเนี่ยก็ฮิวแรงไม่แพ้เขาแน่นอนค่ะ ซึ่งบางทีมอาจจะใช้นะคะในส่วนของ tier สูงๆเพราะเขาจะปิดตัวฮิวเนาะแล้วเราก็จะเดายากนะคะว่าเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัวอะไรนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะทีมที่ห้านะคะ ทีมที่สามเนี่ยก็คืออ่าใช้ได้นะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดเอาความครอบคลุมเนี่ยเซว่าทีมนี้ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ ทีมที่สี่นะคะ แล้วก็ทีมที่ห้าเนี่ยตบได้นะคะ เกือบทุกทีมเลยยกเว้นทีม summon นะคะ แต่ว่ามันก็จะทำท็อปปิ้งยากเนาะอย่างที่บอกไปนะคะ ระหว่างทีม summon ที่มีนะคะนี่ท็อปปิ้งนะคะกับทีมนี้เนี่ย ก็ทีมนี้อาจจะทำท็อปปิ้งค่อนข้างยากกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบาชูก้าค่ะอาจจะไม่ cri ได้นะคะอาทุกคนดูค่ะ เราไม่ได้ใช้เคียวเนาะซึ่งบาชูก้าอาจจะไม่ cri ได้นะคะ ส่วนท็อปปิ้งค่ะตัวของไวเบอรี่ดาโกโก้ เอ เค ท็อปปิ้งเดิม เซตเดิม ส่วนใหญ่จะทำเป็นท็อปปิ้งเดิม เซตเดิมอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน เออ หลากหลายเซต หลากหลายทีมนะคะเอาละค่ะตัวของบราวชูก้าเนี่ยจะใช้นะคะลดความเสียหายเนาะ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ออฟลองนะ ถ้าเป็นไปได้เนาะแต่เราจะเน้นในส่วนของความเร็วโจมตีค่ะ อัตรา critical นะคะ ถ้ามีมาด้วยก็จะดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะที่บอกว่า เอ้ย เจอตัวหล่อนะคะ หรือเจอคิมคอตเต็ดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้งานกันดูค่ะ
สว่างจงนำทาง
นี่คือเดินหน้าจู่โจมให้กระจุย หายไปกับความมืด
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศงานวิจัยชั้นเลิศ
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย หายไปกับความมืด
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
เดินหน้าจู่โจม ซัดให้กระจุย
งานวิจัยชั้นเลิศ
เอาละค่ะเห็นไหมคะว่ามีความดุเดือดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวของคิวคอตเต็ดเนี่ยเขาจะโดนนะคะบราวชูก้ายิงแตกไปก่อนเนาะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะวัดกันในส่วนของ เอ แค ในการ skill แล้วนะคะ แล้วก็การชกเนาะของตัวไวเบอรี่ค่ะ นะคะทุกคน แล้วก็ทีมที่อันนี้นะคะะลองดูว่าทีมนี้จะ everything jingle bell จริงไหมนะคะทุกคนเดี๋ยวลองมาตีกันดูค่ะ คืออันนี้คิดหลักอยู่ที่ตัวของบาวชูก้าเลยว่าจะคลีไม่คลีอะทุกคน คือถ้าไม่คลีนี่คือแบบงานงอกเลยนะคะ
พลังแห่งท้องทะเล
ซัดให้กระจุยงานวิจัยชั้นเลิศซัดให้กระจุย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์ พลังแห่งท้องทะเล
งานวิจัยชั้นเลิศไปกับความมืด
โอเคค่ะ ทีมนี้เห็นไหมคะสู้ได้เนาะ คือถ้าบาชูก้าคีเนี่ยคือจะบอกว่าจบไวมากๆเลยนะคะทุกคน เอาล่ะ อ้าวไง damage อยู่ที่ไวเบอรี่ซะงั้นทุกคน <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของทีมนี้นะคะสำหรับการเล่น arena ในรอบนี้นะคะอุ้ยเสียงหลงทุกคน <laughs> อันนี้แหละค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่อันดับที่ สามร้อยแปดสิบ นะคะ เดี๋ยวก็ถ้าสะดวกเนาะก็จะมีการไต่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ทั้งทีมป้องกันและก็ทีมที่เราไปบุกนะคะ ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดของทีมไหนเพิ่มเติมนะคะ ทีมที่หนึ่งเนี่ยของไวเบอร์อ่าไม่ใช่ไวเบอรี่สิเป็นเวลเวทนะคะ กับซัมมอนเซฟได้ทำคลิปไปแล้ว สามารถไปดูได้นะคะ ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเซฟจะทำคลิปทยอยออกมาทีละ คลิปแต่ละแต่ละทีมให้นะคะทุกคนหรืออาจจะดูสรุปนะคะเป็นแผ่นภาพเนาะทีเดียวเลยก็ได้ค่ะทุกคนแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมมีทีมหนึ่งน่าสนใจนะคะอ่าทีม Clan Choco Chip กับคุณหอยและอีกสองตัวเป็นทีมอะไรอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปลองแกะสูตรดูก่อนนะคะว่าเขาจะใช้เป็นทีมไหนกันนะทุกคนเอาละค่ะไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนสำหรับการหาทีมที่จะมาเล่นในซีซั่นนี้นะคะนี่อีกยี่สิบสามวันเลยนะแต่ว่าดุเดือดกันมากๆแล้วนะคะเอก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณที่การรับชมเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย